สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพรอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้พรก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนที่เป็นที่โด่งดังอยู่นะตอนนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะใครไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ถือว่าเชยมากๆนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อเข่านะคะปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่านิ้วล็อกนะคะต้องทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องนี้โดยตรงนะคะรักษาอาการปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะที่ทำให้เส้นเอ็นตรึงนะคะปวดตึงปวดร้าวตั้งแต่หลังสะโพกร้าวลงไปตามขาและก็ มันจะทำให้ชาปลายมือปลายเท้าทำให้แขนขาอ่อนแรงซึ่งมันจะทำให้สูญเสียการทรงตัวนะคะเพราะว่าเขาคือต้นเหตุของผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ปัญหานี้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ สำหรับวันนี้พรจะมาเล่าเรื่องนะคะเล่า ถึงผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ดีบูนตัวนี้นะคะหรือว่าดีบูเน่นะคะด้านหน้าจะพิมพ์คำว่าดีบูเน่หรือว่าดีบูนคืออันเดียวกันนะคะส่วนตัวนี้คือชนิดผงชงน้ำทานส่วนกล่องนี้นะคะจะเป็นชนิดแคปซูลนะคะการทานนะคะแคปซูลก็คือทานวันละ2เม็ดก่อนนอนอันนี้คือทานเพื่อรักษาแต่ถ้าจะทานเพื่อบำรุงหรือว่าป้องกันก็คือทานวันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์หรือว่าดีบูเน่ชนิดแคปซูลตัวนี้เป็นแบบผงชงน้ำทานนะคะก็การทานก็ง่ายมากนะแค่ชงในน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะคะครึ่งแก้วหลังอาหารเช้าวันละซองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่มีผลข้างเคียงกับโรคประจำตัวนะคะลูกค้าแล้วก็ไม่มีการตกค้างนะคะ สำหรับผู้สูงวัยนะคะสำหรับการทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเขาสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่ตกค้างไม่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาอาจจะมีโรคประจำตัวนะคะความดันเบาหวานโรคไตโรคหัวใจโรคกระเพาะพวกนี้นะคะสามารถทานได้แน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะและก็ผลิตภัณฑ์นี้นะคะอยู่ในการควบคุมของอย.อย.คืออะไรนะคะก็คือองค์การอาหารและยานะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพอยู่ในการควบคุมของอย.นะคะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะสำหรับใครที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลกับพรนะคะรับประกันว่าได้ของแท้แน่นอนนะคะวิธีสังเกตของแท้เป็นยังไงนะคะเบื้องต้นเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จะอยู่ในซีลพลาสติกเหนียวอย่างดีนะคะอยู่ในรูปแบบที่ปกติไม่มีการฉีกขาดนะคะด้านหน้าเขียนคำว่าดีบูเน่นะคะแล้วก็มีตรา มีสัญลักษณ์ลายน้ำสีเหลืองทองนะคะที่เป็นกลมๆอยู่ด้านหน้านะคะส่วนด้านท้ายนะคะจะระบุวันเดือนปีการผลิตสินค้านะคะด้านข้างนะคะระบุราคาแล้วก็มีอย.นะคะสินค้าอยู่ในการควบคุมของอย.อย่างที่พรบอกนะคะมีอย.ส่วนด้านบนนะคะจะมี QR code QR code ตัวนี้นะคะจะบ่งบอกถึงว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจากพนักงานท่านใดนะคะคือจะระบุรายละเอียดให้ครบใน QR code นะคะสามารถเช็คได้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพรจะมาชงผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะตัวนี้ทานง่ายแน่ๆทานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่กังวลว่าถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงไปเนี่ยจะมีปัญหากับการทานไหมสำหรับคนที่ทานยายากบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวนะคะไม่มีปัญหาสำหรับผู้ที่ทานยายากแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้พรจะมารีวิวการชงทานให้ดูนะคะ พูดอีก สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะชนิดผงนะใน1กล่องจะมีทั้งหมด5ซองนะคะใน1ซองยาจะมีปริมาณคือ6กรัมแล้วก็ถ้าเป็นตัวแคปซูลนะคะใน1กล่องจะมี30แคปซูลนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้พรจะมาชงผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดน้ำให้ดูนะคะว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ ใน1กล่องมี5ซองนะคะแล้วก็ซองข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นซองพลาสติกสีเขียวนะคะแล้วก็ ตัวนี้จะเขียนคำว่าดีบูนี่นะคะใน1ซองจะมีปริมาณคือ6กรัมนะคะเดี๋ยววันนี้พรจะมาฉีกซองนะคะแล้วก็ชงให้ดูนะคะลูกค้าน้ำที่ชงจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วแบบนี้นะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือธรรมดาอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นก็ได้แต่อย่าเป็นน้ำร้อนนะคะหรือว่าน้ำอุ่นไม่ได้นะคะเดี๋ยววิตามินเขาจะเสียหายนะคะน้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วสำหรับวันนี้ที่พรมาชงก็คือจะเป็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวมาฉีกซองกันเลยนะคะ สำหรับผงข้างในก็จะเป็นผงละเอียดสีขาวนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นเซลล์วิตามินสกัดจากสมุนไพรแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่มีผลข้างเคียงกับโรคประจำตัวของผู้สูงวัยแน่นอนนะคะและก็สามารถทานร่วมกับยาประจำตัวของโรคของผู้สูงวัยได้ปกตินะคะลูกค้า สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ต้องทานยาของคุณหมอนะคะก็คือทานยาของคุณหมอไปก่อนเลยนะคะแล้วก็ห่างจากยาคุณหมอ 5-10 นาทีก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปได้เลยนะคะสังเกตนะคะหลังจากที่พรเทลงไปแล้วนะคะก็คนได้เลยนะคะคนให้ตัววิตามินเขาละลายนะคะลูกค้า สำหรับเวลาในการทานจะมี2ช่วงเวลานะคะคือหลังอาหารเช้าหรือว่าจะเป็นก่อนนอนก็ได้ถ้าไม่สะดวก หลังอาหารเช้าก็เลือกเอาเป็นเวลาก่อนนอนก็ได้นะคะแต่ถ้ามียาคุณหมอโรคประจำตัวก็คือห่างจากยาคุณหมอ 5-10 นาทีแล้วก็ค่อยทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ นะคะกลิ่นไม่คาวไม่ขมไม่เฟื่อนนะคะคล้ายๆกับน้ำเกลือแร่ออกกลิ่นส้มๆนะคะลูกค้าทานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่กังวลว่า ผู้ที่กังวลว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการทานนะคะ หมดแก้วเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดผงชงน้ำนะคะพรก็ทานหมดแก้วไปแล้วนะคะสำหรับรสชาตินะคะก็จะ คล้ายๆน้ำเกลือแร่หรือว่าน้ำสปอนเซอร์นะคะออกกลิ่นออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะออกกลิ่นเหมือนกลิ่นส้มนะคะไม่ขมไม่คาวไม่เฟื่อนทานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับตัวพรนั้นนะคะไม่มีปัญหาในเรื่องของข้อนะคะ แต่ว่าพรก็ทานนะคะเพราะว่าทานเพื่อบำรุงย่อมดีกว่าทานเพื่อรักษานะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกนะคะสาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะคะอาจจะเพราะว่าวัยนะคะอันดับหนึ่งเลยคือวัยอันดับ2นะคะคืออริยบทเดิมๆน้ำหนักตัวนะคะหรือว่าอุบัติเหตุซึ่งจะเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะคะถ้าเป็นหัวเข่านะคะจะปวดตึงปวดร้าวตั้งแต่หัวเข่าร้าวลงไปนะคะเวลาเคลื่อนไหวเวลาเดินอาจจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะอันนี้คือข้อเข่าเสื่อมแต่ถ้าเป็นตั้งแต่หลังสะโพกร้าวลงไปตามขานะคะตัวนี้จะเรียกว่ากระดูกทับเส้นนะคะลูกค้าแต่ถ้า และถ้ากระดูกมันจมลึกไปถึงปลายประสาทนะคะลูกค้าคือมันจะ เริ่มจมลึกลงไปเรื่อยๆถ้าเขาจมลึกถึงปลายประสาทเมื่อไหร่ก็จะทำให้มีอาการคือชาปลายมือปลายเท้าขาอ่อนแรงจะสังเกตได้เลยว่า เดินหรือยืนนานๆเนี่ยจะเมื่อยนะคะมันเหมือนจะหมดแรงไปเฉยๆนะคะกำมือไม่แน่นอย่างนี้นะไม่ค่อยจะมีแรงแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะประมาณ 5-10 วันแรกก็จะเริ่มสังเกตได้ชัดเจนนะคะว่าเส้นเอ็นที่ตึงๆนะคะมันจะเริ่มคลายตัวจะเริ่มรู้สึกว่ามันเบาตัวเท้าหนักๆจะเริ่มรู้สึกว่าเบานะคะจะคล่องตัวขึ้นเริ่มมีกำลังขึ้นนะคะลูกค้า ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นชนิดผงชงน้ำทานนะคะ1กล่องมี5ซองหรือว่าชนิดแคปซูลนะคะ1กล่องมีทั้งหมด30แคปซูลนะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะทั้ง2ตัวเป็นตัวยาเดียวกันเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของแคปซูลให้ลูกค้าได้สะดวกทานนะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะโทรเข้าหาพรได้นะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ0969420131นะคะหรือที่พรโชว์ไว้ด้านล่างนะคะหรือว่าใครไม่สะดวกโทรก็ทักแชทหาพรได้นะคะอยากจะให้โทรมากกว่านะเพราะว่าพรจะได้สอบถามกับปัญหาจะได้ตอบกันแล้วก็พรจะได้แนะนำได้ตรงกับอาการจะทำให้ลูกค้าได้เห็นผลได้เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพรก็จะขอลาตัวไปก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้พรมารีวิวสินค้านะคะตอนนี้อยู่ที่ อำเภอกมลาไสยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้เป็นพระธาตุยาคูนะคะ พระธาตุยาคูนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยานะคะน่าจะเป็น100 ปีกว่านะแล้วนะคะสำหรับคำว่ายาคูของภาคอีสานนะคะซึ่งจะหมายถึงนะคะพระผู้ชั้นใหญ่นะคะที่อยู่ในวัดนะคะหรือที่เขาเรียกว่ายาคูยาคู ภาษาบ้านๆก็คือพระยาคูนะคะอันนี้คือถ้าเป็นภาษากลางๆนะคะก็คือ ยาคูนะคะ สำหรับตอนนี้อยู่ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะใครที่มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็แวะมาไหว้มาสักการะด้านหลังของเรานะคะสถานนี้เป็นสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็บรรยากาศนะคะด้านข้างๆของเรานะคะก็จะมีแบบบ้านเป็นบ้านเมืองโบราณนะคะให้ชมมีที่เขาขายของนะคะเกี่ยวกับ สินค้าพื้นบ้านแล้วก็ด้านหลังก็เป็นพระธาตุที่ไว้สำหรับสักการะนะคะตัวนี้มีมาเป็นน่าจะเป็น100 ปีแล้วตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนอย่าลืมโทรหาพรนะคะ 0969420131 นะคะวันนี้พรจะขอตัวไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ